กลับมาที่เบรกนี้ฉันขอมอบตำแหน่งสวยและรวยมากให้กับไม่ใช่เธอจ้ะ
<laughs> ใครอ่ะ
รับเร็วเชียแหม
รับไงก็กะจะรวย
น้องปันปัน สุทัตตาคุณผู้ชมซื้อโซฟาเข้าบ้านใหม่ปฏิโท1
อ๋อ
ล้านบาท
อันนี้มันข่าวจริงไหมเนี่ย
ฟังไม่ผิดและไม่ใช่ข่าวปลอมเด้อ
อ๋อนางโพสต์เองเลย
โอ้แม่เจ้า
ล้านบาทจริงๆเหรอนั่น
ได้ยินราคาแล้วพี่แจ๊กกะลีนนี่แทบหงายหลังไปเลยคุณผู้ชมแทบช็อกอะ
ขอสัก 5,000 ได้ไหม
โซฟาแบบไหนราคาแรงมากได้ยินราคาแล้วแบบโอ๊ยจะเป็นลมจะเป็นลม
จริง
ฉันขอดูหน่อยสิโซฟาปันปัน สุทัตตา1 ล้านบาทเป็นยังไงมาค่ะพ่อแม่พี่น้องพี่ออนนี่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยไปถามสาวปันปันมาให้แล้วเพราะว่าคิดว่าอุ้ยน่าจะมีหลายคนเนี่ยข้องใจไม่ต่างกันกับเรานี่แหละซึ่งสาวปันปันเนี่ยเธอพูดเองแบบชิลๆเลยว่าซื้อโซฟามาในราคา1 ล้านบาทค่ะเพราะอยากจะแก้ปัญหาอาการปวดหลังค่ะพี่ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ตรงจากตอนที่อยู่คอนโดเก่าโซฟาอันเก่าของหนูมันนั่งแล้วมันปวดหลังนอนก็ปวดลุกก็ปวดคุณผู้ชมพอได้ฤกษ์ย้ายบ้านใหม่เท่านั้นแหละค่ะ <laughs> คนอย่างหนูก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยสิคะพี่ขาซื้อโซฟาใหม่ซะเลยค่ะซึ่งก็สมใจสาวปันปันนะคะพอทดลองนั่งแล้วโอ้โหโซฟาล้านหนึ่งเนี่ยพี่แจ็คมันสบายสุดๆมันไม่ปวดหลังเหมือนโซฟาตัวเก่าเลยอาการปวดหลังนี่โอ้โหหายเลยพี่แจ็ค
Wonderful อ๋อจริงเหรอ อืม
ส่วนเรื่องราคาที่โดนชาวเน็ตเนี่ยถล่มคอมเมนต์ว่าโอ้โหเนี่ยมันแพงเกินไปเปล่าบางคนถึงกับบอกว่าราคาโซฟาเนี่ยเท่ากับสร้างบ้านได้อีกหนึ่งหลังเลยนะสาวปันปันเนี่ยก็ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องราคานะคะตัวเธอยอมรับว่าอุ้ยแพงจริงแต่เป็นราคาที่ยอมจ่ายเพราะมองเป็นเรื่องของการลงทุนให้กับตัวเองค่ะ
<chuckles> อืม
โซฟาล้านหนึ่งมันยังไงคะปันปัน
เออก็เป็นคลิปที่เราไปรีวิวแบบใส่เองซื้อเองแล้วก็ลงเล่นๆเฉยๆวันที่เขาเอาโซฟามาส่งอะไรเงี้ย
อืม
อืม
คุณฮือฮากับราคาค่ะ
เออก็มันก็แพงไงเราก็เลยลงหน่อยอะไรเงี้ยจริงไม่ได้คิดอะไรคือไปลองโซฟามาหลายที่มากแต่ว่าเรามีประเด็นมากว่าโซฟาที่คอนโดเก่ามันนั่งแล้วมันปวดหลังก็เลยอยากจะหาอะไรที่มันแบบเออนั่งแล้วสบายแล้วก็อยู่ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปถูกใจโซฟาตัวหนึ่งแล้วมันก็เออซื้อก็ได้เลยอย่างเงี้ยเหมือน investment ของเราอะที่ปันรู้สึกว่าแบบดีกว่าปันไปซื้อกระเป๋าดีกว่าปันไปซื้ออะไรที่แบบ อะไรก็ไม่รู้อะคือถามว่าแพงไหมมันก็แพงมากแหละค่ะใช่แต่ว่าอันนี้คือปันรู้สึกว่าปันซื้อแล้วปัน happy อะก็คือก็โซฟาฉันจะนั่งฉันจะนอนตรงนั้น
เอาล่ะโซฟาฉันจะนั่งอ่ะเรือนขวัญ
ฉันงงมากเลย
โห
ใครมีความรู้เรื่องยี่ห้อโซฟาปันปันเนี่ย ส่งข้อมูลมาบอกหน่อยนะคะในเพจบันเทิงไทยรัฐนะคะอยากทราบมากเลยเอาคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ